มาแล้วนะครับสมาร์ทวอทช์รุ่นประหยัดจอใหญ่ สอง นิ้ว มีลำโพงในตัวคุยผ่านนาฬิกาได้เลย มีเทียบกับ Redmi Watch สี่ ด้วยนะครับ ตัวนี้เลยครับ Redmi Watch 5 Active สมาร์ทวอทช์ตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Xiaomi ครับ มาแกะกล่องกันก่อนนะครับว่ามีอะไรให้บ้างครับ ก็จะมีตัวเครื่อง Redmi Watch 5 Active สีเงิน Silver นะครับรุ่นนี้มี สอง สีครับ สีดำกับสีเงินครับ แล้วก็มีสายชาร์จแบบแม่เหล็กมาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยครับ ตัวนี้สีเงินนะครับ เป็นแบบผิวด้านครับ ถ้ารุ่นเก่าคือ สาม Active จะเป็นแบบเงาๆนะครับ วัสดุเท่าที่จับมาเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับทำจากผิวเหมือนอลูมิเนียมนะครับ ส่วนมากเลยราคานี้วัสดุก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ใครไม่ซีเรียสใส่เคสทับไปก็จะปกป้องเพิ่มไปอีกครับ ตรงด้านข้างจะมีปุ่มเดียวนะครับ เป็นปุ่ม power ครับ เอาไว้สำหรับเปิดปิดเครื่อง หรือกดเข้าเมนูหลักครับ สายใช้ขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ที่แถมมาจะเป็นแบบซิลิโคนนะครับ คล้ายๆของ Xiaomi Band แปด เลยนะครับ สลักเป็นแบบปกติครับ ใครมีสายเก่าๆที่ขนาดเดียวกันนะครับ เอามาใส่ได้เลยนะครับ ผมลองแล้วใช้ได้ปกติครับ ตรงฐานเครื่องนะครับ ตรงกลางมีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ รุ่นนี้อัปเกรดมีไมโครโฟน สอง ตัวนะครับ ตำแหน่งบนและล่างตามนี้นะครับ กับมีพอร์ตเป็นแม่เหล็กเอาไว้ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ครับ มาดูเรื่องหน้าจอของ Redmi Watch ห้า Active นะครับ ตัวนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ คือหน้าจอเพิ่มขนาดเป็น สอง นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ แอล ซี ดี เอาจริงๆผมว่าจอมันคุณภาพดีนะครับ ไม่เหมือนกับจอ แอล ซี ดี ถูกๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดำสนิทเกือบๆ AMOLED เลยนะครับ หน้าจอสีสันทำได้ดีครับ แต่อาจจะไม่จัดจ้านเท่า AMOLED นะครับ แต่ก็มีหน้าปัดให้เลือกเยอะเลยครับ การสัมผัสนะครับ กดเข้าออกเมนู กดติดนิ้วดีนะครับ ไม่ช้าครับ Refresh Rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้งานลื่นไหลดีครับ เพราะตัวนี้เป็นระบบ HyperOS แล้วนะครับ หน้าจอความสว่างสูงสุดที่ ห้าร้อย นิตนะครับ สู้แดดได้พอประมาณนะครับ อาจจะสู้พวก AMOLED ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าแดดไม่แรงมากๆ หรือส่องมาตรงๆ ก็ยังเห็นปกติครับ ฟังก์ชันบน Redmi Watch ห้า Active นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง มาดูกันครับ การออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้จะเน้นการออกกำลังกายในร่มเป็นหลักนะครับ มีเป็นร้อยกว่าชนิดเลยนะครับให้เลือก เพราะรุ่นนี้ไม่มี จี พี เอส ในตัวนะครับ ที่สามารถวัดระยะทางเช่นการวิ่ง การเดินนะครับ นอกจากว่าจะมีการเชื่อมต่อผ่านมือถือของเรา แล้วพกมือถือเดินไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะอิงจาก จี พี เอส บนมือถือแทนครับ การแจ้งเตือนนะครับ รุ่นนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่ายนะครับ สบายตาเลย ฟอนต์สวยดีนะครับ สวยกว่า Redmi Watch สี่ อีกนะครับ ดูเป็นวัยรุ่นดีครับ รุ่นนี้มีลำโพงนะครับ การแจ้งเตือนก็จะมีเสียงด้วยนะครับ สามารถปิดได้นะครับ มีไมโครโฟนนะครับ สามารถคุยผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ถ้ามีสายเรียกเข้าเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้จะคุยได้เฉพาะการโทรศัพท์แบบปกติก่อนนะครับ ในส่วนของการโทรผ่าน ไลน์ หรือว่า Messenger เนี่ยยังไม่รองรับนะครับ แต่ถ้ามีสายเข้ามาก็จะมีแจ้งเตือนว่ามีสายโทรเข้านะครับ ให้ไปคุยที่โทรศัพท์แทนนะครับ แต่จะไม่มีปุ่มกดรับสายนะครับ อนาคตอาจจะมีให้อัปเดตให้ใช้งานในส่วนนี้กันครับ การเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ใช้แอป Mi ฟิตเนส นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ รองรับทั้ง Android และก็ iOS นะครับ การเชื่อมต่อง่ายมากๆครับ หลังจากเปิดเครื่องสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าสแกนในแอปเลยก็ได้นะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วจะมีให้เลือกการตั้งการแจ้งเตือนนะครับ การทำงานเบื้องหลังนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เปิดหมดนะครับ เพื่อให้การแจ้งเตือนปกติครับ เมนูต่างๆก็จะเหมือนกับสมาร์ทวอทช์ Xiaomi Redmi อื่นๆนะครับ เช่น การเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกานะครับ ก็มีให้เลือกเยอะนะครับ มีหลายหมวดหมู่นะครับ ในเครื่องก็จะเพิ่มได้สูงสุด หก แบบนะครับ ถ้าจะโหลดแบบอื่นจะต้องลบอันเก่าก่อนนะครับ มีการตั้งค่าสายเรียกเข้านะครับ แอปต่างๆ เช่นการปลุกเตือนความจำนะครับ สภาพอากาศของตำแหน่งปัจจุบันอันนี้จะโชว์ในนาฬิกาของเราด้วยนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาโลกนะครับ มีการเพิ่มคนติดต่อแบบทางลัดที่สามารถกดโทรผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆสามารถเช็คได้ตามนี้ครับ การกันน้ำนะครับ รุ่นนี้กันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ สามารถว่ายน้ำได้ อาบน้ำได้นะครับ ออกกำลังกายโดนฝนได้ครับ แต่จริงๆเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าว่ายน้ำลึกๆ อาบน้ำที่แรงๆ ถอดดีกว่าครับ เผื่อแรงดันเยอะ น้ำอาจจะเข้าไปได้ครับ แต่ฝนตกใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ แบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มา สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จด้วยสายแม่เหล็กที่แถมมานะครับ ใช้งานสูงสุดแบบธรรมดาประมาณ สิบแปด วันนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิน เจ็ด วันก็ถือว่าอยู่ได้นานแล้วครับ Redmi Watch สี่ ของผมเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สิบ กว่าวันเลยนะครับ จนลืมชาร์จเลยทีเดียว ใครหาสมาร์ทวอทช์แบตอึดๆเนี่ยมาลองตัวนี้ดูครับ อันนี้ขอลองเทียบกับ Redmi Watch สี่ นะครับที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ถ้าเอาราคาแบบเปิดตัวเนี่ยจะห่างกันประมาณ สาม เท่านะครับ อันนี้เอาที่เห็นชัดๆนะครับ แบบไม่ได้ลงลึกนะครับ เช่น ตัวเรือน Redmi Watch สี่ เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วน Redmi Watch 5 Active เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ Redmi Watch สี่ เนี่ยหน้าจอจะเป็น AMOLED นะครับ ส่วน Redmi Watch ห้า Active เนี่ยจะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ Redmi Watch สี่ มี จี พี เอส ในตัวนะครับ วัดระยะการวิ่งปั่นเดินได้นะครับ ส่วน Redmi Watch 5 Active นี่ไม่มี จี พี เอส ในตัวนะครับ เน้นการออกกำลังกายในยิมแทนครับ Redmi Watch ห้า Active เนี่ยจะขนาดใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าหน้าจอขนาด สอง นิ้วด้วย แล้วก็ขอบดำเยอะกว่านะครับ ส่วน Redmi Watch สี่ หน้าจอ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นิ้วก็เกือบเกือบสอง นิ้วนะครับ แต่ขอบดำจะเล็กสมมาตรกันนะครับทำให้เครื่องดูเล็กลงนะครับ จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ อย่างจะต่างกันนะเพราะด้วยราคาถ้าจะให้เทียบสเปคพอๆกันอาจจะต้องรอ Redmi Watch ห้า มาอีกทีครับ ชี้เป้าราคานะครับ ราคาศูนย์ไทยเปิดที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยราคาต่ำสุดที่ผมเจอนะครับ ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ เผลอๆอาจจะมี เจ็ดร้อย ด้วยซ้ำนะครับ หลังใช้โค้ดนะครับ ยังไงลองเช็คลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้นะครับ ศูนย์ไทยแน่นอนครับ จะได้ราคาประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามก่อนซื้อหรือมีปัญหาการใช้งานต่างๆ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมคงใช้ได้ตลอดครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบพี่ เอ ไอ ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ